ณ ดินแดนเอลาริส ซึ่งมีอาณาจักรสามแห่งตั้งอยู่ แอสเพน อาณาจักรแห่งปัญญาและความมั่นคงที่ตั้งอยู่ในหุบเขา ซีเอนนา อาณาจักรแห่งศรัทธาและศิลปะที่รายล้อมด้วยทะเลทรายสีทอง และไพสโตรม อาณาจักรแห่งความแข็งแกร่งและธรรมชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบ ทุกอาณาจักรผูกพันด้วยพันธสัญญาแห่งการอยู่ร่วม ที่ห้ามการขยายอำนาจ และบังคับให้แบ่งปันทรัพยากรหลัก คือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อมานา ตัวละครและเหตุผลเฉพาะตัว กษัตริย์คายแห่งแอสเพน ปัญญาชนผู้อยู่ใต้แรงกดดัน เหตุผล ประชากรของแอสเพนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และการปันส่วนน้ำไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ และงานวิจัยที่จำเป็นต่อความมั่นคงของอาณาจักร เขาเชื่อว่า ความอยู่รอดคือปัญญาแรกเริ่ม และกำลังพิจารณาแผนลับที่จะควบคุมบ่อมานาเพียงฝ่ายเดียว เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน นักบวชสูงสุดอีธานแห่งซีเอนนา ผู้ศรัทธาที่สูญเสียความเชื่อ เหตุผล ซีเอนนาประสบภัยแล้งเรื้อรัง แม้จะได้รับปันส่วนน้ำเต็มที่ แต่น้ำก็ยังไม่เพียงพอต่อการปลูกพืชที่ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนขวัญกำลังใจของผู้คน อีธานเริ่มสงสัยในพันธสัญญาและเทพเจ้าที่ดูแลบ่อมานา เขาเชื่อว่าการกระทำคือการอธิษฐานที่ดีที่สุด และกำลังรวบรวมกองกำลังเงา เพื่อพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถกำหนดโชคชะตาได้เอง โดยการยึดบ่อมานามาปลุกเสกด้วยพิธีกรรมใหม่ อาเชอรา หัวหน้าเผ่าไพสโตรม ผู้อนุรักษ์ผู้ยึดมั่นในสมดุล เหตุผล เผ่าไพสโตรมเป็นผู้ดูแลบ่อมานาตามพันธสัญญามาหลายชั่วอายุคน เธอเห็นว่าการใช้ทรัพยากรของอีกสองอาณาจักรเริ่มไม่สมดุลกับธรรมชาติ และกลัวว่าบ่อมานาจะเหือดแห้ง หากเกิดสงครามเพื่อแย่งชิง เธอเชื่อว่าสันติภาพที่แท้จริงคือการเคารพขีดจำกัด และเตรียมผนึกบ่อมานาเอาไว้ในป่าลึก เพื่อบังคับให้ทุกอาณาจักรลดความต้องการและกลับสู่สมดุล แม้จะรู้ว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เกิดความอดอยากในช่วงสั้นๆ โซรา พ่อค้าเร่จากเมืองกลาง ผู้ฉวยโอกาสผู้มองเห็นทางรอด เหตุผล โซราค้าขายสินค้าหายากระหว่างสามอาณาจักร และได้รับรู้ถึงความตึงเครียดที่กำลังก่อตัว เขาไม่ได้สนใจเรื่องความยุติธรรมหรือศรัทธา แต่เห็นโอกาสทางธุรกิจในความขัดแย้ง เขาเชื่อว่าความมั่งคั่งคือการตัดสินใจที่รวดเร็ว และกำลังปล่อยข่าวลือผิดๆ ในแอสเพนและซีเอนนา เพื่อเร่งให้เกิดการปะทะกันเร็วขึ้น เพราะเขาได้กักตุนเสบียงและน้ำสะอาดไว้ขายในราคาสูง ทันทีที่สงครามปะทุ จุดเริ่มต้นแห่งเจตนาที่ขัดแย้ง คืนเดือนดับแห่งฤดูใบไม้ร่วง กษัตริย์คายตัดสินใจเปิดโปงความจริงต่อสภาแอสเพนเกี่ยวกับการขาดแคลนและเสนอแผนการควบคุมบ่อมานา สภาแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่เห็นด้วยกับความจำเป็น และฝ่ายที่กังวลเรื่องการละเมิดพันธสัญญา คายยืนยันว่านี่คือการกระทำเพื่อปกป้องเจตนาของคนส่วนใหญ่ ในเวลาเดียวกันนั้น นักบวชอีธานได้นำกองกำลังเงาออกเดินทางมุ่งสู่บ่อมานาภายใต้ความมืดมิด เขาให้เหตุผลกับสาวกว่า หากสวรรค์ไม่ตอบสนอง เจตนาของเราต้องสร้างสวรรค์ขึ้นมาใหม่ การตัดสินใจของอีธานเป็นการหักหลังต่อความเชื่อดั้งเดิมของซีเอนนา แต่เขารู้สึกว่านั่นคือทางเดียวที่จะช่วยผู้คนที่กำลังจะตาย ขณะที่ทั้งสองกลุ่มเคลื่อนทัพ หัวหน้าเผ่าอาชราได้ส่งคนไปเตือนกลุ่มคนของไพสโตรมให้เตรียมพร้อม เธอรู้สึกถึงความไม่บริสุทธิ์ของแอสเพนและซีเอนนา และตัดสินใจว่า อิสรภาพของโลกนี้ขึ้นอยู่กับการถอนตัวจากอำนาจที่โลภมาก เธอตั้งใจจะนำชนเผ่าไปที่บ่อมานาเพื่อทำพิธีผนึกในคืนนั้น กระแสธารที่ไม่เคยไหลไปทิศทางเดียวกัน ทั้งสามกลุ่มมาถึงบริเวณบ่อมานาเกือบพร้อมกัน กษัตริย์คายเห็นนักบวชอีธานนำทัพมาถึงก่อน เขาโกรธมากที่ซีเอนนาบุกรุกโดยไม่แจ้ง เขาสั่งทหารให้เข้ายึดบ่อมานาทันที ไม่ใช่เพื่อควบคุมอย่างที่วางแผนไว้ในตอนแรก แต่เพื่อป้องกันไม่ให้อีธานทำลายมัน เจตนาที่เปลี่ยนจากความจำเป็นสู่การป้องกันตัว นักบวชอีธานเห็นคายและทหารแอสเพน เขาเชื่อว่าแอสเพนทรยศและกำลังจะยึดบ่อไปทั้งหมดอย่างที่เขาเคยกลัว เขาสั่งให้กองกำลังเงาเข้าต่อสู้เพื่อความรอดของซีเอนนา และเพื่อปกป้องศรัทธาใหม่ของตน เจตนาที่เปลี่ยนจากศรัทธาสู่การเอาตัวรอด อาชราผู้มาถึงเป็นกลุ่มสุดท้าย เห็นการปะทะกันอย่างดุเดือด เธอคิดว่าการปะทะกันครั้งนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่า มนุษย์ไม่สามารถดูแลทรัพยากรได้ เธอรีบตรงไปยังใจกลางบ่อมานาเพื่อเริ่มพิธีผนึกทันที เพื่อรักษาชีวิตของบ่อมานาเอง เจตนาที่เปลี่ยนจากการปกป้องพันธสัญญาสู่การปกป้องธรรมชาติ โซราพ่อค้าเร่แฝงตัวอยู่บนเนินเขา มองเห็นความโกลาหล เขาหัวเราะอย่างเงียบๆ และเริ่มส่งสัญญาณควันไปยังพันธมิตรของเขาในเมืองกลาง ให้เตรียมนำเสบียงที่กักตุนไว้มาขายในวันรุ่งขึ้นในราคา 10 เท่า เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ก็แค่ทำธุรกิจในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เจตนาที่มั่นคงในผลประโยชน์ส่วนตัว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างวุ่นวาย คายกำลังพยายามตะโกนให้อีธานหยุดเพื่อคุยกัน แต่อีธานไม่เชื่อ อาชรากำลังจะทำพิธีผนึกสำเร็จ แต่โซราที่ต้องการให้ความขัดแย้งดำเนินต่อไปเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ได้ปล่อยนกพิราบที่ติดประทัดส่งเสียงดัง ไปยังจุดที่อาชราทำพิธี เสียงระเบิดเล็กๆทำให้เธอสะดุ้งและทำน้ำยาพิธีกรรมหกใส่แท่นหินศักดิ์สิทธิ์ แทนที่จะผนึก บ่อมานาจึงเกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนเป็นเวลานาน น้ำศักดิ์สิทธิ์พุ่งขึ้นฟ้าเป็นลำแสงสีเขียว แล้วตกลงมาท่วมทุ่งกว้างโดยไม่มีวันหยุดหย่อน น้ำท่วมใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่น้ำเท่านั้น แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ทำให้ทั้งป่า และเมืองที่อยู่ต่ำลงไปได้รับผลกระทบไปด้วย บทสรุปแห่งผลลัพธ์ที่เชื่อมโยง ผลลัพธ์จากเจตนาที่ขัดแย้งกันของตัวละครแต่ละคน ก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด กษัตริย์คายถูกน้ำท่วมใหญ่ตัดขาดจากแอสเพนที่เขาพยายามปกป้อง เขาและทหารต้องร่วมมือกับนักบวชอีธานที่บาดเจ็บ เพื่อช่วยกันสร้างกำแพงกั้นน้ำ เพื่อช่วยชาวบ้านทั้งสองอาณาจักรที่ไม่รู้เรื่องราวเลย เขาได้ตระหนักว่าเจตนาที่ดีที่สุดของเขาไม่อาจแก้ไขการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการใช้ความรุนแรงได้ นักบวชอีธานสูญเสียกองกำลังเงาไปเกือบทั้งหมด เขาเห็นชาวซีเอนนาหลายคนหนีน้ำท่วมขึ้นมาบนเนินเขา และเขาก็ได้เห็นว่าการตัดสินใจที่เกิดจากความไม่เชื่อนั้น ไม่ได้นำมาซึ่งสิ่งใดนอกจากหายนะ อาชราเห็นป่าที่เธอรักถูกทำลายด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ล้นทะลัก เธอสร้างดูบ่อมานาที่พังทลายอย่างสิ้นหวัง และรู้ว่าการตัดสินใจที่เร่งรีบเพื่อรักษาสมดุลได้ทำลายสมดุลไปเสียเอง โซราพ่อค้าเร่ที่คิดว่าจะร่ำรวยจากสงคราม พบว่าน้ำท่วมใหญ่ได้ทำลายเส้นทางขนส่ง และเสบียงที่กักตุนไว้ในโกดังก็เปียกปอนใช้การไม่ได้ เขาหนีเอาตัวรอดไปในป่าโดยที่ไม่ได้ขายของได้แม้แต่ชิ้นเดียว และทรัพย์สินทั้งหมดก็จมอยู่ใต้น้ำ การตัดสินใจของแต่ละคนซึ่งล้วนมีเหตุผลดีในบริบทของตนเอง ได้มาบรรจบกันในจุดเดียว จนก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่มีใครต้องการ และที่น่าเศร้าก็คือ ผลลัพธ์นั้นเป็นชะตากรรมใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากเจตนาเสรีที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงของพวกเขาเอง ในที่สุดสามอาณาจักรต้องร่วมมือกันอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก เพื่อรับมือกับน้ำท่วม และฟื้นฟูพื้นที่ที่เสียหาย พวกเขาไม่ได้ถูกบังคับด้วยพันธสัญญาเก่าอีกต่อไป แต่ถูกผูกพันด้วยผลลัพธ์ที่เกิดจากทางเลือกของตนเอง และเรียนรู้ว่าเจตนาเสรีนั้นทรงพลังอย่างไร แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็ยิ่งใหญ่กว่าที่จะคิดที่จะควบคุมได้